สวัสดีจ้า มื้อนี้มีภารกิจพาคุณยายมาอนามัยจ้า มาอนามัยเอ่อ มาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล คุณยายเจาะเลือดเมื่อครั้งที่แล้วค่ะ มาที่นี่ มื้อนี้นัดมาฟังผลแล้วก็มารับยาประจำประจำเดือน ได้คิวที่แปดสิบสาม ว่าแม่นมาแต่เช้าแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ว่าแม่นพาคุณยายมาก่อนหมู่ออกจากบ้านมาตั้งแต่ บ่ทันได้ถึงแปดโมงเนาะ พาคุณยายขี่ซาเล้งมาจ้ะ ตอนแรกว่าลืมมื้อนัด หมอว่าสิไปอั่น ต่อระบบน้ำ เข้าสวนทุเรียนเอาเครื่องสูบน้ำน้อยสูบ พอมาเบิ่งวันที่เอ้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดคุณยาย หมอนัดคุณยายไปฟังผลตรวจเลือดซั่นดอก คนหลายหลายจ้ะ นัดมารวมกัน ได้ที่คิวที่แปดสิบสามนี่บ่รู้สิเสร็จง่ายบ่จ้ะพี่น้อง สิได้ไปสวนบ่นึกว่ามันสิฟ้าวไปฟ้าวมามาฟังผลแล้วก็กลับมาฟังผลแล้วก็กลับอีหยังแบบนี้แหม ตอนนี้นะคะ หัวก็เพิ่นหัวก็เรียกคิวไปถึงที่ที่สิบกว่าเอง คิวที่สิบกว่า ก็กว่าสิถึงแปดสิบสาม สิบ่แม่นได้เฮ็ดช่วงบ่ายพู้นหรือบัดนี้ เพราะว่ามีคนที่อั่นเขียนประวัติที่เห็นเพิ่นนั่งอยู่ไกลๆพู้นจากพู้น เสื้อสีอั่นน้ำเงินนั่นจ้ะ เพิ่นเขียนอยู่ผู้เดียวแหม บัดนี้ก็ซั่วสิเขียนชื่อเขียนนามสกุลซั่วสิเขียนน้ำหนักเขียนอันนั้นเขียนนี่ซั่วสิเขียนประวัติของคนไข้เนาะ ของของอันผู้สูงอายุที่มาตามนัดมื้อนี้ มันก็นานน่ะจ้ะซั่วสิเสร็จแต่ละคนแต่ละคน แต่วันนี้ปรากฏว่าคิวมันน่ะหลาย มีคิวน่ะสิปะถึงประมาณร้อยมั้งคะ ของแววกับของยายก็สิได้อยู่ท้ายๆกัน <laughs> โอ้ยเลยสิบ่ได้เฮ็ดไปสวนทุเรียนอีกละมื้อนี้เนาะว่าสิไปเฮ็ดให้อั่น ระบบน้ำเข้าสวนทุเรียนให้มันแล้วแหน่ ก็พัดสิมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้ล่ะ อย่างน้อยได้เฮ็ดอัน เสร็จตอนเที่ยงก็ไคแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เสร็จตอนเที่ยง บ่ายๆไปก็ได้ไปต่อระบบน้ำให้ทุเรียนแหน่ก็ไคเว้ย เมื่อวานนี่แววก็ไปเฮ็ดอัน อัน อันเครื่องสูบน้ำน้อย ว่าสิสูบน้ำไปพักไว้ในแท่งบ่อซีเมนต์ที่เอาเฮ็ดไว้ก่อน เอาไปต่อจั่งใดก็น้ำออกก็บ่ออกจากเครื่องสูบน้ำ <laughs> ทั้งเมื่อยย้ายท่อนิ้วเครื่องจากฝายไปหาอัน ไปหาแท่งน้ำที่เอาเฮ็ดไว้น่ะมันก็ ห้าสิบท่อนเนาะ ท่อนละสี่เมตร รวมแล้วก็สองร้อยกว่าเมตรพู้นเดะพี่น้อง ย้ายท่อไปเป็นนาดินทรายย่างก็ยากบัดนี้เมื่อยก็เมื่อยถกขาก็สิบ่ขึ้น มื้อนี้ว่าสิไป อั่น เฮ็ดให้มันแล้ว ว่าสิ อย่างน้อยน้อยก็ให้ได้สูบเครื่อง เอ่อ สูบน้ำเข้าไปในแท็งก์น้ำไว้แหน่เด้อว่า ผัดสิมาหม้องนี้ก็จักว่าสิแล้วง่ายบ่บัดนี้ อืม แล้วยามใดก็สิยามนั้นตั่ว นี่จ้ะ นี่ สั่วสิเสร็จแต่ละคนเดะจ้ะพี่น้องจ๋า คนเฒ่าคนแก่ก็นั่งคุยกัน นั่งเว้ากันไปโซกันไป ผู้ใดมาก่อนหรือว่าผู้ใดได้คิวแต่แรกแรกก็สิดีแหน่หั้นล่ะเนาะ ฟ้าวเสร็จฟ้าวไปเพิ่นก็สิได้ฟ้าวไปเฮ็ดธุระธุรังเพิ่น แววก็มาแต่เช้าอยู่เดะจ้ะ นึกว่าสิได้คิวประมาณจักสามสิบสี่สิบนี่ อืม เนาะ แล้วยามใดก็ยามนั้นล่ะจั่งค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าธุระอันนี้มันก็ มันบ่มีคนพาคุณยายมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็น มันก็เป็นหน้าที่ที่ มันก็เป็นภารกิจที่เราต้อง เฮ็ด คุณยายก็ต้องได้รับการดูแลรักษาในเรื่องสุขภาพ เรื่องอื่นจั่งค่อยเอาไว้ทีหลังเนาะ อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า อ้าว แดดไล่ผู้เฒ่า <laughs> แดดมาซอยฆ่า เอ่อ เชื้อโรค <laughs> แตกวึ่นเลยพี่น้องว่ามันเห็นงู สรุปแล้วอันนี้เห็นงูกับเห็นแดดนี่ย้านส่ำกันเดะนี่เนาะ เห็นงูก็ย้าน เห็นแดดก็ย้าน ตอนนี้ผู้เฒ่านี่ <laughs> อ้าว สวัสดีจ้า แค่นี้ล่ะเด้อ